สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้พบกันยามเย็น จ่าอาทนะครับ วันนี้จะพา FC มา กินหมูกระทะแซ่บๆนำกันนะครับ เลิกงานเสร็จนะครับ เติมน้ำโค้กกัน มาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บรรยากาศร้านก็จะประมาณนี้นะครับ ช่วงเลิกงานยังไม่มีแขกมากันเยอะสักเท่าไหร่ บรรยากาศน่ามานั่งมากนะครับ บรรยากาศน่ามานั่งมาก น้ำจิ้มแซ่บมาก ก็จัดมาโลครึ่งเบาๆ เริ่มลงมือแล้วนะครับ นี่เริ่มย่างแล้ว ฟดบล็อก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 เลยนะฮะ FC มีหมูมีกุ้งนะครับ มีหอยเยอะแยะเลย บรรยากาศอาหารน่าทานนี่ทีเด็ดส้มตำ โอ้มาแล้วนะครับ ร้อนๆเลย ขอชิมส้มตำนะครับ อร่อยมากนะครับ อร่อยมาก นัว แต่พลาดไปนะใส่น้ำตาลเข้าไป เลยออกหวานๆนิดหน่อย กินไม่หยุดเลย แซ่บหลาย มาต่อกันด้วยอันนี้เลย ปลาหมึกนะครับ เป็นปลาหมึกกล้วยนะครับ ไซส์เล็ก มุมเขาให้ อร่อยเสยนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้กับจ่าอาทนะครับ อาหารทะเลเขาก็สดอยู่นะ นี่อีกคำหนึ่งนะครับ ตามด้วย ส้มตำปลาหมึก สีสันน่าทานมาก ถ่ายมาฝากพี่น้อง FC ยั่วๆเลยนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปไปนาน ห่างหายหลายเดือนนะครับ มารอบนี้ก็ มาจัดให้ FC นะครับ มา บรรยายสดเอา อาจจะยังไม่คล่องนะครับ ดูดหัว กุ้งนะครับ เป็นกุ้งเล็ก ต้องขอโทษขออภัย FC ด้วยนะครับ อาจจะใช้มือเลย มันบอถนัด <laughs> นะครับ ดีหน่อยนะที่เรามากินแล้วฝนไม่ตกนะครับ ฝนไม่ตกแล้วก็ไม่ร้อน แต่ครึ้มๆ เรื่อยๆ ส้มตำ ส้มตำนะครับ แอดมินจัดให้นะครับ นี่ หวานไปนิดนึงนะครับ แต่อร่อย เดี๋ยวรอเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับ แอดมิน 3 ชั้น ของชอบเลยนี่ คำที่2เบิ้ล3โอ้โห เยิ้มๆเลยอ่ะ น้ำจิ้ม อันนี้เป็นหอยแมงภู่นะครับ มีหอยแมงภู่ด้วย เบคอนจัดด้วยตับ ยั่วๆนะครับ โลครึ่งต้องกินให้หมดแล้ววันนี้ ขอส้มตำหน่อยนะครับ ขนาดว่าบะแซ่บด้วยนี่ สังเกตเหงื่อเริ่มออกแล้วนะครับ เครื่องติดแล้ว กินไม่หยุด ส้มตำอีกแล้ว ตามต่อด้วยกุ้งนะครับ กุ้งนี้ต้องแกะก่อนนะครับ มันร้อนนะครับ เอาไว้ก่อน ต้มผักกิน ดูสีหน้า จริงจังมาก คำนี้ ต่อด้วยกุ้งนะครับ กุ้งนี่ก็ถือว่าสดนะครับ มีไข่ด้วย มีไข่ด้วย ดูดหัว ตามสเต็ป เห็นเขาบอกว่ากินเยอะจะเมานะ แต่อาร์ตกินก็ไม่เมานะ ชอบมากเลยหัวเนี่ย จัดไปหัว จัดส่วนตัว ดูดิ สังเกตไข่ดูนะครับ ไข่ยังเต็มท้องอยู่เลย ขอชิม ป้าบเขาให้ ใช้ส้อมไม่ถนัดขอใช้มือแล้วกัน ตัวที่สองยั่วๆ จัดไป ไม่สนกินหมดไม่สน จัดอีก สวัสดีครับอิ่มแล้วโอ้ จุกๆเลยนะครับ โลครึ่ง โลครึ่งสองคนนะครับมากับแอดมินส่วนตัว เดี๋ยวกินเสร็จก็จะกลับแล้วนะครับยังไงก็ใครที่เข้ามาฝาก กดติดตามกดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับอาร์ตด้วยนะครับ คนละ1ไลค์1แชร์นะครับ มากินอยู่ที่ขอนแก่นนะครับ อำเภอ บ้านแฮดนะครับ บ้านแฮด อยู่แถวๆท่าพระนะครับทางเข้ากรุงเทพนะครับ วันพรุ่งนี้ก็จะกลับไปเข้าเวรแล้วนะครับ6 โมงถึงเที่ยงคืนนะครับ เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้กับอาร์ตด้วยนะครับคนละ1ไลค์1คอมเมนต์นะครับ คิดถึงกันอยู่ก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับเราก็จะกดไลค์กดหัวใจให้กับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ก็จะ เริ่มมาลงคลิปนะครับทยอย ลงคลิปให้ FC นะครับที่ยังคิดถึงอาร์ตอยู่นะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ มีโอกาสเดี๋ยวมาลงคลิปใหม่ให้กับ FC ได้ติดตามนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย